โอมชานติ วันนี้เป็นวันที่ 6 เดือน ธันวาคมปี 2021 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน อย่าได้เอาสิ่งใดที่ลูกนั้นได้ให้บริจาคไปแล้วกลับคืนมา ถ้าลูกนั้นเอากลับคืนมาแทนที่ลูกจะได้รับพร ลูกก็จะได้รับการสาปแช่ง คำถามจากเมอรีในวันนี้ ศรัทธาที่หนักแน่นอะไรที่ลูกจะต้องมีเพื่อที่จะสามารถเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ ศรัทธาที่เหนียวแน่นอะไรที่ลูกจะต้องมีที่จะสามารถเผชิญกับการต่อต้านต่างๆได้คำตอบ ถ้าลูกมีศรัทธาว่าลูกนั้นได้พบพระเจ้าแล้ว ลูกก็จะต้อง ให้บาปของลูกปลดเปลื้องไปด้วยการจดจำท่าน แล้วก็ยังจะรับอำนาจปกครองของโลกด้วย การต่อต้านทั้งหมด ก็จะจบสิ้นลง แล้วลูกนั้นก็จะมีพลังที่จะเผชิญสิ่งต่างๆได้ เมื่อศรัทธานั้นขาดหายไป ลูกก็จะสับสน แล้ว พวกเขาก็จะออกจากความรู้ไปแล้วก็มั่นหมายอยู่กับการกราบไหว้บูชาบาบาพูดว่าถ้าลูกมีศรัทธาว่าได้พบพระเจ้าแล้วเดี๋ยวนี้จำเป็นจะต้อง ปลดเรื่องบาปของฉันโดยการจดจำท่านฉันก็จะสามารถรับอำนาจปกครองของโลกได้แล้ว เราก็จะสามารถเผชิญอยู่กับการต่อต้านต่างๆได้ แล้วการต่อต้านทั้งหมดก็จะจบลง แต่เมื่อศรัทธานั้นขาดไป เราก็จะสับสน แล้วดวงญาณเหล่านี้ก็จะออกจาก ความรู้ไป แล้วเข้าไปสู่หนทางของบาป ไปสู่หนทางของการกราบไหว้บูชาแทน พวกเขาไม่มี ความกระตือรือร้นภายในที่จะจดจำพ่อเลย และรับมรดก จากพ่อ ในสาระของคุณธรรมของเมอรีในวันนี้ จุดแรกก็คือเพื่อที่จะสะสมรายได้ของลูก ให้จดจำพ่ออย่างต่อเนื่องและก็วงจร อย่าได้ถูกจับอยู่ในการปั่นใดๆของมายา บาบาพูดว่าอย่าได้ ถูกจับในการปั่นของมายาใดๆอย่าได้มีความอยากปรารถนามากเกินไปจุดที่สองเพื่อที่จะเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นเทพ ให้ขยายศาสนาของบรามินของลูกจงไปและก็ทำงานรับใช้ในทุกหมู่บ้าน พรของบาบาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นนายผู้ทรงอำนาจผู้ที่ได้รับชัยชนะ โดยการอุทิศตัวลูกเองแทนที่จะพ่ายแพ้บ่อยๆ ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นนายผู้ทรงอำนาจที่ได้รับชัยชนะ โดยการอุทิศตัวลูกเองแทนที่จะอยู่อย่างพ่ายแพ้บ่อยๆ ให้สร้างทุกความคิดและแสดงทุกการกระทำในขณะที่พิจารณาตัวลูกเองว่าเป็นผู้ชนะเป็นอัญมณีแห่งชัยชนะแล้วลูกก็จะไม่เคยพ่ายแพ้ นายผู้ทรงอำนาจนั้นไม่สามารถที่จะพ่ายแพ้ได้ ถ้าลูกได้รับการพ่ายแพ้บ่อยๆแล้ว ลูกนั้นก็จะต้องได้รับการลงโทษโดยธรรมราช แล้วผู้ที่พ่ายแพ้นั้นก็จะต้องทำพวงมาลัยในอนาคต พวกเขาจะต้องคล้องพวงมาลัยให้กับเทวรูปมากมาย จากยุคทองแดงเข้าไป เพราะฉะนั้นแทนที่จะอยู่อย่างพ่ายแพ้ให้อุทิศตัวลูกเองแล้วทำสัญญาที่จะชุบเลี้ยงรูปแบบที่สมบูรณ์พร้อมของลูกแล้วลูกก็จะกลับมาชนะได้ คติพจน์ในวันนี้ คำว่า ในบางเวลา เราจะทำอย่างนี้ในบางครั้ง เป็นการแสดงความอ่อนแออย่างดังนั้นอย่าได้พูดว่าฉันจะทำมันในบางเวลาเพราะเราจะต้องทำมันเดี๋ยวนี้ ซ้ำคำว่าในบางครั้ง แสดงให้เห็นความอ่อนแอและดังนั้นอย่าได้พูดว่าฉันจะทำมันในบางเวลา เพราะ ลูกนั้นจะต้องทำมันเดี๋ยวนี้ อัจฉะ โอมชานติ